สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองอีกแล้วนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเซลปาค่ะ วันนี้ปาจะมาแนะนำนะคะ เจ้า Isuzu All New ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะคะ Highlander ตัว L ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัว L คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะมีโลโก้ของ Isuzu นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ตัว L ค่ะ คุณลูกค้าฟังก์ชันของเขานะคะ ก็จะมีนี่เลยไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ล้อนะคะก็จะเป็นล้อเดิมนะคะของ Isuzu แบบนี้นะคะ ยางเป็นยางขอบ สิบหก ค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมีเสริมมาด้วยบันไดนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือของ Highlander แบบนี้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวอีกหนึ่งจุดนะคะ ติดอยู่ที่กระจกมองข้างซ้ายขวาทั้งสองด้านเลยค่ะนะคะ ตัว L จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เรามาดูกันด้านในค่ะสำหรับรถของทางมารวยมอเตอร์นะคะ เราซักทำความสะอาดเบาะพรมด้านในมาให้กับคุณลูกค้าเสร็จหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะนะคะ ปุ่มปรับกระจกนะคะ เป็นตัวไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเล่นนะคะ เดิมๆของที่ศูนย์เลยนะคะ รองรับ ซี ดี นะคะ สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ ส่วนแอร์เป็นแอร์ปรับ manual ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์ห้า สปีดเดินหน้านะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเกียร์ถอยหลังค่ะนะคะ รถของทางมารวยมอเตอร์รับประกันได้เลยนะคะว่าสภาพสวยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อหรือสวมซากมาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายก็จะเป็นสีแดงขาวนะคะ แบบนี้เลย นะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รถของทางมารวยมอเตอร์ด้านล่างนะคะ ก็จะมียางอะไหล่แม่แรงบล็อกขันล้อนะคะ ให้กับคุณลูกค้าไปครบเลยนะคะสำหรับน้ำมันคันนี้นะคะ เติมน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลหรือว่า บี เจ็ด ได้นะคะ หากคุณลูกค้าสนใจคันนี้ค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าภาษีพรบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวภายในรถนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นตัว L เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า สี่ สูบนะคะ คุณลูกค้าค่ะมีรับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง สาม เดือนนะคะ ดูแลเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับการรับประกันหลังการขายของทางมารวยมอเตอร์และหากคุณลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสน กับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทค่ะนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจทักมาได้นะคะ ที่เพจมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองค่ะ หรือจะทักมาหาปาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หก หก ค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ